ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนฉัตรทิพย์เทพวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่ง โรงเรียนฉัตรทิพย์เทพวิทยาตั้งอยู่ที่ สามสิบสี่ทับสี่ หมู่ สิบห้า ตำบลบางหญ้าแพรก อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด บนพื้นที่ ห้า ไร่ สี่สิบแปด ตารางวา โดยได้รับการบริจาคที่ดิน ในการก่อตั้งจากพระปลัดเทพสิริวุฒโธ อดีตรองเจ้าอาวาสวัดทองคุ้ง ภายใต้การดูแลของเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย มีเขตพื้นที่บริการอยู่ ห้า หมู่บ้านคือหมู่ แปด หมู่ สิบ หมู่ สิบเอ็ด หมู่ สิบสี่ และหมู่ สิบห้า ปัจจุบันมีนางตรีเนตรรัตนวราเกียรติดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนฉัตรทิพย์เทพวิทยาเป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่มีบุคลากรรวม สิบสาม คน ประกอบด้วยผู้บริหาร หนึ่ง คน ข้าราชการครู แปด คน อัตราจ้าง สอง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน
ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปด คน เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก
วิสัยทัศน์ในการบริหารโรงเรียน คือส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนมีความรู้คู่คุณธรรมตามมาตรฐาน สานต่อหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอดคล้องกับคำขวัญว่า
รู้หน้าที่ มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง
และมีอัตลักษณ์ คือ
โรงเรียนส่งเสริมคุณธรรม สู่สถานศึกษาพอเพียง
เป้าหมายในการสร้างอัตลักษณ์ให้กับนักเรียนเพื่อให้นักเรียนเป็นผู้ที่มีลักษณะที่ดี คือ
ทักทาย ยิ้มง่าย ไหว้สวย
ปรัชญาโรงเรียน
ปัญญาคือแสงสว่างนำทางชีวิต ซึ่งพื้นที่ที่โรงเรียนตั้งอยู่ในขณะนี้มีสิ่งปลูกสร้างอันประกอบด้วยกำแพงกันรอบบริเวณพื้นที่ มีพระพุทธรูปประจำโรงเรียน มีศาลประจำโรงเรียน มีอาคารเรียนสองหลังคืออาคารไม้สร้างขึ้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และอาคารเพตราสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีห้องน้ำหนึ่งหลังขนาด สิบ ที่นั่ง มีอาคารอเนกประสงค์ปัจจุบันใช้งานเพื่อทำเป็นโรงอาหาร มีลานกีฬาและหลังคาอเนกประสงค์สองหลัง ในทุกๆวันเมื่อนักเรียนมาถึงโรงเรียนในตอนเช้าจะมีการทักทายพี่ๆสภานักเรียนและครูเวรประจำวันที่ปฏิบัติหน้าที่บริเวณหน้าประตูโรงเรียน ในช่วงเวลาตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นักเรียนทุกคนที่มาถึงโรงเรียนแล้วจะร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสา เพื่อพัฒนาพื้นที่รับผิดชอบประจำห้องเรียนของตนเอง ในทุกๆเช้าคณะกรรมการสภานักเรียนจะเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนกิจกรรมหน้าเสาธงพาน้องๆทำกิจกรรมภายใต้การดูแลของคุณครูทุกท่าน รวมถึงกิจกรรมที่แสดงออกถึงความรักในสถาบันชาติ และในทุกวันศุกร์นักเรียนทุกคนจะได้เข้าร่วมกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ โดยที่พี่สภานักเรียนเป็นผู้นำในการสวดมนต์ มีคณะครูเข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างพร้อมเพรียง
ด้วยจิตและกายวาจา
มีการนั่งสมาธิ ก่อนเรียนชั่วโมงแรกนักเรียนได้บริโภคนมตามโครงการอาหารเสริม นม ในช่วงเวลาพักกลางวันนักเรียนทุกคนจะลงจากอาคารเรียนสู่โรงอาหารเพื่อรับอาหารและรับประทานอาหารอย่างพร้อมเพรียงกัน ในการบริหารจัดการชั้นเรียนระดับปฐมวัยจะทำการเรียนแบบเรียนรวมชั้นอนุบาลสองและอนุบาลสามเนื่องจากมีครูผู้สอนจำนวนหนึ่งท่าน โดยนักเรียนจะได้รับการฝึกประสบการณ์ตามมาตรฐานระดับชั้นของตนเองและรวมกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นอย่างหลากหลายเหมาะสม โดยมีสื่อช่วยสอนในระบบ บี โอ ที วี ตามความเหมาะสมและบริบทของเด็กพร้อมการลงมือปฏิบัติตามศักยภาพ การจัดการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนักเรียนได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมต่างๆสมตามวัยจากคุณครูผู้สอนและสื่อเทคโนโลยีที่สอดคล้องกับเนื้อหาตามหลักสูตรการเรียนการสอนอย่างเหมาะสม
Number four.
ผลงานความสำเร็จของโรงเรียนฉัตรทิพย์เทพวิทยาที่ผ่านมา คือ เป็นสถานศึกษาที่เป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ เป็นสถานศึกษาที่เป็นแบบอย่างการจัดการเรียนรู้และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีผลการประเมินเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ สาม ปีซ้อน ผ่านการประเมินเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับ สาม ดาว เป็นโรงเรียนคุณภาพตามมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย และระดับเด็กประถมศึกษา ในโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยในพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และเป็นโรงเรียนที่เข้าร่วมการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ไอ ที เอ ออนไลน์ที่มีผลคะแนนผ่านตามเกณฑ์ทุกปี